สวัสดีครับทุกคนครับแจ็คกี้นะครับและตอนนี้อยู่ในช่วง lifestyle ของแจ็คกี้นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะทำวิดีโอแนว reaction นะครับผมวิดีโอที่ผมจะมา react to ในวันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ผมเนี่ยทำกับเพื่อนของผมอีก สาม คนรวมผมก็เป็น สี่ นะครับเมื่อ แปด ปีที่แล้ว หรือตอนที่ผมเนี่ยอยู่ประมาณเกรด หก หรือว่าป หก นะครับผมก็ทำวิดีโอนี้เนี่ยส่งอาจารย์ ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าวิดีโอนี้เนี่ยเป็นวิดีโอที่ดีมากๆเลยนะครับเท่าที่ผมจำได้เมื่อ แปด ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจแล้วครับว่าเป็นยังไงนะครับผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ผมเนี่ยจะมาทำวิดีโอนี้และ react ดูกับเพื่อนๆทุกคนพร้อมๆกันนะครับว่าวิดีโอของผมเมื่อ แปด ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าผมจำได้เลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยสำคัญกับผม เพราะว่ามันเป็นคลิปที่ผมถ่ายแล้วครั้งแรก และทำให้ผมเนี่ยชอบการถ่ายวิดีโอ และก็การตัดต่อวิดีโอมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับโอเคครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ผมอยากบอกทุกคนก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอที่ cringe มากๆเลยนะครับคำว่า cringe เนี่ยหมายความว่าการที่เราดูวิดีโออันใดหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วเรารู้สึกสงสารคนในคลิป แบบสงสารแทนคนในคลิปกับสิ่งที่เขากำลังกระทำอยู่ในคลิปอะครับ ก็นั่นนะครับคือความหมายของคำว่า cringe นะครับ ก็วิดีโอที่ผมกำลังจะโชว์หรือว่า react to ในครั้งนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ cringe มากๆนะครับ ก็ผมเนี่ยก็ต้องขอบคุณและก็ขอโทษเพื่อนของผมนะครับที่อยู่ในคลิปนี้ที่ผมกำลังจะประจานให้โลกได้รับรู้นะครับว่ามันมีวิดีโอนี้อยู่นะครับโพสต์มาใน YouTube เมื่อ แปด ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็มีคนดูแค่ร้อยกว่าคนเองนะครับผมก็ <laughs> เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะครับ พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคครับไหนมาดูชื่อเรื่องก่อนนะครับ Attack of the Evil Dolls <laughs> มีตัว Z ด้วยนะครับ เพิ่มความเท่ โอเคครับ ไปดูเลยนะครับ The Awesome Four Studios present to you Attack of the Evil Dolls.
nineteen ninety-nine, when we were young and we're still wearing diapers. Yep, those were good days, but our parents and some other parents left their kids to survive in the forest against the evil dolls that they ev- that they don't even know about.
ผมไม่อยากจะบอกนะครับว่าสำเนียงนั้นหรือว่า intro ตอนเริ่มต้นเนี่ยมันความจริง ๆ แล้วนะครับ มันคือเสียงของผมเองนะครับ ผมกำลังขำว่าสมัยก่อนเนี่ยผมชอบติดสำเนียงหนึ่งมากเลยนะครับ ก็คือสำเนียงคาวบอยนะครับ และตอนนี้เนี่ยผมกำลังทำสำเนียงนั้นอยู่ก็คือสำเนียงแบบ how did you อะไรอะไรแนวแนวพวกนั้นนะครับ ผมก็โอ้โห บอกแล้วใช่ไหมครับว่าวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่ cringe นะครับ โอเคไปสิบสองปีผ่านไปนะครับ อืมใช่สิบสองตอนนั้นก็ป หก Oh my god. <laughs> ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผมเนี่ยขำอะไร เพราะว่า ผมเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ ว่าคนในคลิปนี้เนี่ยเป็นผมเมื่อประมาณ แปด ปีที่แล้วนะครับผม เอาจริงนั้น น่ารักมากเลยนะครับ อืม transition ดีมาก มีหลาย camera angle นะครับผมวิดีโอนี้ <laughs> ตีนี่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  ตีนี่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  ขอโทษนะครับที่ต้องหยุดคลิปบ่อยๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกเขินมากเลยนะครับ ดูหน้าผมตอนนี้ก็น่าจะรู้เลยนะว่าผมเนี่ยอายขนาดไหนนะครับ ก็คือคลิปวิดีโอนี้เนี่ยส่ง project ให้ครูพล็อตสั้นๆนะครับ ก็คือว่าผมเนี่ยอยู่ในถือว่าอยู่ในป่ากับเพื่อนนะครับ ตอนที่ผมได้ brief ไปตอนเริ่มต้น แล้วก็ตอนแรกเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบกลุ่ม สอง คนเนี่ยสู้กันก็คือผมกับเพื่อนผมสู้กับอีก สอง คนนะครับ หลังจากนั้นเป็น Nerf War ปกติ และหลังจากนั้นเราก็โดนโจมตีโดยตุ๊กตานะครับ ตามชื่อเรื่อง Attack of the Evil Dolls หรือว่าการโจมตีของตุ๊กตาที่ชั่วร้ายนะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ร่วมมือกันแล้วก็ช่วยกันปราบตัวพวกตุ๊กตาที่แสนจะชั่วร้ายนะครับ ก็พล็อตมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับผมก็ไปรับชมกันต่อเลยนะครับ เท่มากครับ และทั้งวิดีโอก็มีเท่านี้นะครับแหมไม่ใช่นะครับ
Oh no!
ขอรีกลับมาดูร้านใหม่นะ นั่นใครเนาะผมสงสัยจริงๆนั่นใครอ่ะ
That way, I'm gonna go get it. Okay. Stay here, cover me.
สมัยก่อนถือว่า edit ดีมากเลยนะครับผมผมขอยอมรับนะครับถ่ายวิดีโอและการ edit เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
Oh my god. It's
บาร์นี่นะครับผม อุ้ย เฮ้ย บาร์นี่
Oh! What the heck, Barney? I thought you were supposed to sing the song! Oh, they're coming! Ow, ow, go, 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 go!
<laughs> acting สิบเต็มสิบ
They're not there! Oh my god, they're shooting at us! Ow! Die, dick! Ken, come on! Why?
อุ้ย
Let's go!
โอ้โห
We don't need all those guns!
อู้ งงจริงๆว่าแต่ก่อนนี้มีแบบ energy เยอะขนาดนี้ได้ไงนะครับ
What?
โอ้โห เป็นหลังที่อ้วนกลมน่ารักมากนะครับ
What are they doing? I didn't even know that.
แคมว่าอะไรเนี่ย I don't even even know about that เป็นอะไรนะ ขอฟังใหม่
What are they doing? I didn't even know that.
A summoner has disconnected.
I don't e I don't even not know about
Boom! Headshot! Headshot! Really great!
อ่าตอนนี้ก็เริ่มร่วมมือกันแล้วนะครับผม
Close the door. Oh wait. Die! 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 Die!
อย่าถามนะครับว่าตอน <laughs> เด็กเนี่ยพ่อแม่เราสอนเรายังไงหรือว่าเลี้ยงดูเรายังไงนะครับ ถือว่าเลี้ยงดูดีมากนะครับ ตอนนั้น มีความคิดจินตนาการดีมาก
Die!
นะครับ
Now you may close the door.
ถึงทำวิดีโอนี้ออกมาได้เนี่ย อืม
So, um, evil dolls are attacking us, blah, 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 blah.
นี่มัน acting ชั้นดี ชัดๆทางทอดนี้ก็มีแค่บลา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 
We need to
acting ดีจริงๆครับ
I feel bad for you then!
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
What the? Holy moly! Nut shot!
นัด
Wow, I made a legendary shot. What is it? Nut shot! Wow! Let me try that! Oh, I'm out of ammo.
โอ้น่ารักจริงๆครับ ในคลิปวิดีโอนั้นนี่คือผมตายนะครับผม เพราะว่าโดนตุ๊กตาหญิงฆ่าตายนะครับ
No!
ครีเอทีฟจริงๆ
Jackie, are you okay?
Oh, I see some water.
รักเพื่อนจริงๆครับ ตอนนั้นนี่น้ำหนักประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ กว่ากิโลถือว่าอ้วนมากนะครับ
It's so
No! Jack, what?
Yep.
No!
แจ็ค
Wake up! You order pizza yet?
เพื่อนของผมน่ารักจริงๆนะครับ
No!
ตอนนี้นี่ผมพยายามแบบกั้นขำมากนะครับ
Pizza together!
No! No!
Pizza
I miss Jackie.
Yeah, me too.
He might be in heaven having all the pizza he ever wanted.
รู้ใจผมจริงๆนะครับ
In hell. I need to get a good pizza. Damn it!
So back to the battle. Yeah, the bears fell back and... Oh, Kitty, stop pole dancing!
Fall back!
Oh yeah! Grenade fire! Ow!
อื้อหือ
What have I done? Oh wait, I see it! Yeah!
Yeah! The awesome four! Okay, now maybe it's awesome three now. Jack is dead, but you know, never mind.
Yeah, yeah.
The awesome four minus one!
Yes,
Yeah!
น่ารักจริงๆนะครับ The Awesome Four ถือว่าเป็นวิดีโอที่ทำออกมาได้น่ารักมากเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็อยากบอกว่าผมเนี่ยก็ไม่ค่อยมี reaction หรือว่าปฏิกิริยาอะไรกับวิดีโอที่ผมเพิ่งดูไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นวิดีโอที่ผมทำเมื่อ แปด ปีที่แล้วนะครับ ไปว่าหรือว่าไป judge เขาหนักๆในวิดีโอนี้เนี่ยก็ เป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ที่ผมเนี่ยอยากให้เพื่อนๆทุกคนไปดูวิดีโอนี้เนี่ยพร้อมกับผม เพราะว่าผมเนี่ยจำพล็อตไม่ได้จำการตัดต่ออะไรพวกนี้ไม่ได้แล้ว แต่ผมเนี่ยรู้อยู่ดังเดียวนะครับ ว่าวิดีโอนี้เนี่ยเป็นวิดีโอที่ทำให้ผมเนี่ยสนใจในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอ การถ่ายวิดีโอ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ที่ทำให้ผมเนี่ยออกจากความกลัวกล้องอะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นวิดีโอแบบนี้นี่แหละ ที่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบอะไรก็ตามนะครับ ที่แบบอยากทำเนี่ย ผมรู้สึกว่าเราเนี่ยทำไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปแคร์ว่าวิดีโอจะออกมา cringe ห่วยแตกหรือว่า รู้สึกน่าอายขนาดไหนก็เหมือนดูวิดีโอผมที่ผมทำสิครับ มันน่าอายมากนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยทำเพราะว่า เพราะว่าครู <laughs> เพราะว่าครูต้องการงานมาไม่ใช่ นั่นด้วยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยทำเพราะว่าผมเนี่ยกับเพื่อนผมในช่วงเวลานั้นมีความสุขกับการทำวิดีโอแบบนั้นจริงๆนะครับ ก็ สรุปสั้นๆนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าเราเนี่ยชอบในสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว หรือว่าชอบในอะไรก็ตามเนี่ยทำให้ถึงที่สุดนะครับ และผมก็เชื่อว่าความสำเร็จเนี่ยก็จะไปหาคุณเองในตอนจบนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมกับช่องของผมที่ Jacky Lam นะครับ ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ และก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีในสัปดาห์หน้านะครับผม สวัสดีครับ